สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น TOYOTA CH-R นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดนะครับ ชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Phoenix Pro-Lite นะครับ กำลังไฟอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับ มาพร้อมชุด Daylight นะครับ เป็น Daylight วิ่งนะครับ สตาร์ทรถครับ ครับ นี่จะเป็นชุด Daylight นะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง turn running นะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์จากทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะครับ เรามาดูแสงหน้าตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถสว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉิน โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ในทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ